อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำหม่าล่าเสียบไม้ที่หอมกลิ่นเครื่องเทศหม่าล่า และที่สำคัญทำได้ง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องเตรียมของให้วุ่นวาย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นสูตรหม่าล่าตราโลโบ ลงในภาชนะเตรียมไว้ จากนั้นนำกระเจี๊ยบเขียวหั่นท่อน เห็ดออรินจิหั่นบาง ไส้กรอกหนังกรอบพันสามชั้นสไลด์บาง เห็ดเข็มทองพันเบคอน ปลาหมึกแช่แข็ง ฟักทองหั่นชิ้นบาง มาเสียบไม้เตรียมไว้ นำลงย่างบนเตา ทาด้วยซอสหม่าล่าที่เตรียมไว้ ย่างต่อจนสุก จะใส่ภาชนะเสิร์ฟ โรยต้นหอมและงาขาว รับประทานคู่กับซอสน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นสูตรหม่าล่าตราโลโบ โรยหน้าด้วยงาขาวคั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หม่าล่าเสียบไม้ อิ่มอร่อยทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้ยุ่งยาก เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ตราโลโบติดบ้านไว้ ก็ทำเมนูอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ